หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ไอ ดี หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ Reload Game ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีครับ เบอร์สองโดดเลยครับ ไม่ต้องส่งให้ผมหรอก โดดเลยโดดเลย <laughs> กริบ ไม่มีเสียงตอบรับ จับหมายเลขที่ท่านเรียก <coughs> บางทีก็รู้สึกเสียใจนะ นี่คนอุตส่าห์ทักทาย <laughs> แต่ไม่มีเลย ไม่มีการ response เลย responding ไม่มีเลย action แต่ไม่มี reaction อะ you know <laughs> เศร้าใจ เราต้องคุยกับกำแพงกันแหละ ฮัลโหล ฮัลโหล ตู้รับบริจาค มีอะไรมาให้ผมบ้างวะวันนี้ เอ้า มีแค่นี้เหรอ หวัดดี เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ อย่าให้เราเหงาพูดอยู่คนเดียวสิ รู้ไหม มันเหมือนคนบ้า เคยรู้จักคนบ้าไหมอ่ะ ยังอีก ยังไม่ตอบอีก
Stay alert.
อ้าว ทำไมเพื่อนต้องบอกให้ผมอยู่นิ่งๆด้วยอ่ะ เพื่อนช่วยผมด้วย มีบอท ผมกลัวบอทครับ สวัสดีบอท เอาไปไหนแล้ววะ บอทหาย เราคุยกับบอทก็ได้ถ้าพวกนายไม่คุยกับผมมาเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่สวัสดีบอท สวัสดีน้องบอทครับ สวัสดีนายชื่ออะไรอ่ะ อ้า อีบอท อีบอทไม่รักดี คุยด้วยไม่คุยด้วย ยิงใส่ สวัสดีครับ แม่หน้าแมว แม่ชุดแดง แม่สาวน้อย ไปเอ้ามีหลบ มีหลบ มีจุก สวัสดีครับ ตอบผมหน่อยดิ เพื่อนในทีมผมมันไม่คุยด้วยอ่ะ ฮัลโหล เพื่อนในทีมเขาไม่คุยกับผมอ่ะ ว้าย โอ้โห โหด โหดร้ายเลย โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีบอท สวัสดีบอท สวัสดีจ้า คุยกับผมหน่อยดิ อย่ายิงผมเถอะ ขอร้องเถอะ ขอร้องอย่ายิงผม คุยกับผม คุยกันแบบดีๆอ่ะ ได้ปะเอานะเอานะเอานะ นี่ไม่ยอมคุยเหรอ ไม่ยอมคุยเหรอ เอาสกามาเลย เออ โอ้โห ของเยอะซะด้วย ธรรมดาที่ไหน ขโมยชุดด้วยดีกว่า บ้าไปแล้วคุยกับบอทโอ้โหให้ตายเถอะ เพื่อนไม่คุยด้วย บอทยังไม่คุยกับกูคิดดูดิโอ้ทุกคน บอทไม่คุยกับผมอะ คิดดูมันน่าเศร้าขนาดไหน คิดดูบอทยังไม่คุยกับผม <laughs> บอทเอาของมาแจกทำน้องบอททำไม <laughs> ก็ไม่คุยด้วยอ่ะก็ไม่คุยด้วย คิดดูดีพูดขนาดนั้นเพื่อนยังไม่ตอบอ่ะ ยังไม่ด่าผมอ่ะ ด่าผมก็ได้นะจริงๆอ่ะก็ถือว่าคุยกับผมนะ นี่คือไม่คุยเลยอ่ะ มันหมายความว่าไงอ่ะ <coughs> ผมมันน่ารังเกียจใช่ไหม ผมจะร้องไห้แล้วนะพวกคุณไม่คุยกับผม คุณด่าผมก็ได้ ผมก็ยอม คุณด่าผมก็ได้นะเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ ขอแค่คุณเปิดไมค์เท่านั้นเอง ไปเลย เบอร์สองบอกกูไปแล้ว กูไม่อยู่กับมึง <laughs> คุณปาล์มคุณขับรถหนีผมเลยเหรอ เฮ้ยเบอร์สี่ คุณอยากพูดกับผมคุณก็พูดมา คุณจะเปิดไมค์แล้วก็ปิดสิ อย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ <laughs> สักพักด่ามา <laughs> ช็อก ก็พี่บอกไม่มีคนคุยไง อ๋อ โปรโมทใช่ไหมโปรโมท อ๋ออ๋อคุณปาล์มคุณหาเรื่องผมเหรอ เฮ้ย คุณอยากเล่นรถบัมป์กับผมเหรอ อยากเล่นรถบัมป์กับผมก็ไม่บอก อยากเล่นรถบัมป์กับผม <laughs> เอาดี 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 เอาดีคุณปาล์ม <laughs> ไปกันไปกันเพื่อนๆไปกัน เบื่อแล้ว อยากยิงคน อยากยิงคน เบอร์สามไปกันครับ อ้าว <coughs> ไป ไหนดี ไปลอสกันไหม แต่เมืองแม่งโคตรใหญ่เลยเพื่อน แย่งกันนะฮะ คุณจะเอาคุณจะเอา <laughs> โอ้ยใครดีใครได้เว้ยไอ้ไอ้เบอร์สี่เบอร์สี่ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นี่เอาอักไป อัก นี่เนี่ยนี่เนี่ยขโมยทันทันทันเอาหมดเอาหมด เฮ้ย ผมได้ยิน someone here someone here มันคืออิสบอทหรือเปล่า อุ้ยโอ้โห หมวกสามเลยดิ มึงต้องวิ่งผ่ากลางเลยจังหวะนี้ โดนรับทุกตรี โอ้โห สุดยอดไปเลยปะที อย่างนั้นแหละครับ ยิงอีก ยิงอีกเพื่อน นั่นไง สุดยอด เป็นการเรียกแขกที่ดี การเรียกแขกที่ดีนะครับ เบอร์สองจัดการมันดิ เบอร์สอง เบอร์สองมาเร็ว เบอร์สองมาช่วยหน่อยเร็ว เฮ้ย กลัวแล้ว ยิงกูขนาดนี้กลัวแล้ว ทำไมรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีไงงั้น เบอร์สี่ระวังครับ เบอร์สี่ระวังครับ
หลังกำแพงครับหลังกำแพง
ครับผมครับผม โหเบอร์สองแม่งมาอย่างเท่
Watch out!
กำแพงนู้นโอ้ย กำแพงนู้นก็มีนะ
Enemies ahead!
โอ้โห ตานี้ชนะแน่นอนเฮ้ยตกตึก กำแพงตรง airdrop ครับ
Enemies ahead!
เบอร์สองบอกคนเดียวกูก็เอาอยู่นะครับจังหวะนี้ บ้านแดงครับป่ะ
Enemies ahead!
ลุยเลยลุยเลยเพื่อน เบอร์สองโหดขนาดนี้แล้วเราจะไปกลัวทำไม ตรงหน้าผมเลยเพื่อน
Marked a location. Marked a location.
เย่ ใช่แล้วตรงนั้นแหละ โอ้ไม่มีระเบิด
Defend the mark.
เฮ้ย หนังกำแพง ผมไม่มีระเบิดอ่ะ ใครปาระเบิดไป เฮ้ย ข้างบนปะวะ อุ้ยอุ้ยอือหือ
Marked a location.
มีสองตัว ในตัวใกล้ๆเรานี่มันไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ได้ยินมันเหมือนอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างบนแน่เลยครับเนี่ยข้างบนเนี้ย
Enemies ahead!
ข้างบนหัวผมเนี่ย โลลงมาดิลูก ใครมีระเบิดปาขึ้นไปได้ไหม ข้างบนนี้ครับ
Enemies ahead!
ไว้สิปะ หมด หนึ่งหนึ่งเปล่าได้อะไรเหรอ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด หนึ่งร้อยหนึ่งอายุมาเดะ <laughs>
I got supplies.
ไม่เจอสไนเลยนะผมอะ เฮ้ย ปีนได้ด้วย ปีนขึ้นไป ขอตามด้วย คุณเว
Marked a location. Watch out! Watch out!
คุณคุณวีรโชติเป็นไรเป็นไรหรือเปล่าครับ
Watch out!
前方に敵がいるよ。
น่าจะมีปัญหานะฮะ
前方に敵がいるよ。
เซมโบดิแกดิโออยู่ไหนวะ
前方に敵がいるよ。
ตุ่ม report ทำงานรัวๆ โปรหนึ่งร้อยคนกับผมอะเอาอยู่ อยากเจอครับ อยากเจออะไรเหรอครับ จงออกไปครับผม
Marked a location.
คนไม่ดีจงออกไปครับผม อืม เหมือนเหมือนอุ้ยโดนเฉย โอ้โห
แล้วแชร์อีกนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แชร์ให้นะ ขอบคุณนะครับสิบบาทนะครับ สู้ๆ ขอบคุณครับ
สู้สู้
<laughs> ขอบคุณครับ
Marked a location.
สู้สู้
ผมไม่สนหรอกครับ พวกพวกคนแบบเนี้ย คือเขาทำอะไรก็ได้ของเขาอย่างนั้นแหละ คนที่ไม่ได้ทำอะไรก็ก็ได้แต่พิมพ์อะครับ เราจะไม่สนใครพวกนี้แหละครับ คือเขาทำอะไรเขาก็ได้อย่างที่เขาเป็น เขาพูดคำหยาบอะไรก็แย่ก็ได้ที่เขาได้ได้ที่เขาหมดอะแค่นั้นแหละ เราจะไม่ต้องไปเถียงนะครับ ไม่ต้องไปด่าเขาด้วย นะ
Marked a location.
คนดีเขาไม่ทำกันนะฮะ <laughs> ผมว่า เออเราจอดตรงนี้กันดีกว่าเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีคนตรงผม เพื่อนครับ เฮ้ยเบอร์สองโดนว่ะ
Watch out! Watch out!
เข้าบ้านได้ปะเข้าบ้านได้ปะ
前方に敵がいるよ。
เบอร์สอง cover หน่อยเพื่อน ผมแตะละผมแตะละ ดูดูคนเลยครับ ดูคนเลยครับ ดูคนเลย
前方に敵がいるよ。
โอ้หลบดิกำแล้วเบอร์สี่ ไม่เบอร์สามนี่หว่า
前方に敵がいるよ。
ช่วยเพื่อนได้ไหมครับอุ้ยเชี่ยเอ้ยเวน ต้นต้นไม้ครับเอ้ยไม่ต้นไม้หลังบ้านเจ็บมากด้านขวามาผมหน่อย ขวามีอีกตัว
หลังบ้านนะครับ
หลังบ้านตายแล้ว เดี๋ยวขวาทางนี้กับด้านหน้า ด้านหน้าทางสองร้อยเบอร์สองดูสองร้อยด้านซ้ายไป
Enemies ahead!
ล่วงด้านขวา เหมือนอยู่ตรงเขานั้นนะครับเขานั้นอะ
Enemies ahead! Watch out! Watch out!
ทำไมเงียบเลย
นี่ผมซ้ำนะเหลือสองตัวอยู่เขาข้างหน้าแล้วนั่นแหละทีมเดียวกัน ตรงสโมกเหรอ ตายตายเหลือตัวเดียว นอนทำอะไรจ๊ะ ตรงต้นไอ้ตรงไอ้เนี่ยรถอะเจ็บมากเจ็บมากอ้อมซ้ายไปเลยอ้อมซ้ายไปผมอ้อมขวาแล้ว จบจบ เฮ้ยต้องให้ขึ้นต้องให้ขึ้น ขอบคุณครับ